สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ยังลงมาเร็ว และยังก็เปลี่ยนเส้นทางการเดินด้วยนะคะ เพราะว่าเอี้ยงจะมาถ่ายใบไม้ให้ดูค่ะว่าเขากำลังเริ่มเปลี่ยนสีนี่คือสวยมากเลยนะคะ ก็อย่างที่ยังบอกว่าทางนี้คือยังไม่ค่อยได้เดินบ่อยนะคะยังจะเดินไปทางลัดอันนี้มันทางตรง ก็เหมือนไกลไปหน่อยนึงละค่ะ เห็นไหมคะ ความสวยงาม คือมองในกล้องที่เห็นเป็นออกสีน้ำตาลอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่มองด้วยตาเปล่าออกเป็นสีเหลืองนะคะ นี่แหละค่ะ สองข้างทางก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วพอต้นไม้ที่แบบอยู่ข้างล่างก็เห็นไหมคะเหมือนกันค่ะ ตอนนี้คือฤดูใบไม้ร่วงของจริงที่แบบสวยงามมากเลยนะคะ ใบไม้เขาเปลี่ยนเองได้เลยนะคะ เปลี่ยนสีภายในตัวเขานะคะ ไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรนะคะ ยังเคยอ่านเจออยู่รอบนึง แต่ว่าคือจะเป็นอะไรที่สวยมากเลยนะคะ ข้างล่างก็สวยแต่ว่าข้างบนจะสวยกว่านะคะ เห็นไหมคะว่ายังก็ชอบหน้านี้นะคะ คือออกจะติดหนาวนิดๆนึงนะคะ เพราะว่า <laughs> ลมแรงมากเลยนะคะ แล้วก็มีฝนตกนิดๆด้วยค่ะเพราะจะเข้าหน้าหนาวเห็นไหมคะมองไปนี่ก็มีแต่ความสวยของต้นไม้ใบหญ้าเลยนู่นแหละค่ะที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นก็สวยนะคะ แล้วถ้ามาทางแผนตามที่กล้องมาใช่ไหมคะ ก็คือนี่แหละค่ะทางที่ย่างจะเดินไปทางลัดอะค่ะที่ย่างเดินทุกครั้งเลยเห็นไหมคะย่างจะไปทางนั้น แต่อันนี้ทางตรงนานๆทีนะคะเพราะทางตรงมันเดินลำบากค่ะ มันต้องระวังรถอะไรด้วยอุ้ยมองไปฝั่งนู้นอีกนะคะ ฝั่งโรงเรียนที่ยังเคยไปฝึกงานต้นไม้ก็สวยนะคะ เปลี่ยนสีสวยมากเลยนะคะ นี่แหละค่ะ แต่ข้างหน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ที่เป็นเขียวๆคือเขาไม่เปลี่ยนนะคะ อย่างที่เอ็มบอกค่ะ คือมีบางต้นที่เขาเปลี่ยนโดยอัตโนมัติสวยเลยนะคะ เงียบนะคะนี่ยังไม่8 โมงดีนะคะ ผู้คนเขาก็บางคนเขาก็ไปทำงานออกตั้งแต่6 โมงเช้า6 โมงครึ่งอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ที่นี่ยังชอบนะคะบรรยากาศอย่างนี้ เดินไปแล้วเห็นต้นไม้อย่างนี้สวยมากเลยอ๋อฝั่งนี้อันนี้ก็เป็นร้านเบียร์นะคะ ร้านขายเบียร์ค่ะ เปิดประมาณ 11 โมงหรือว่าเท่าไหร่นี่แหละค่ะ เปิดเกือบทุกวันมั้งคะถ้าเอ็นเดาไม่ผิดอ๋อฝั่งนี้ก็สวยนะคะ หรือจะเดินอ้อมกลับไปที่เดิมคะนี่ไม่ละค่ะยังมาแล้ว ยังก็ต้องเดินตรงไปเลยขี้เกียจเดินอ้อมหุยแต่ยังถ่ายให้ดูกันแล้วกันค่ะ สวยนะคะเฮ้ยสวยค่ะ สวยเราก็นี่นะคะ เดินมาฝั่งนี้แล้วตาก็เหลือบมาเจอนี่นะคะ อันนี้ผลกุหลาบป่านะคะ ที่เป็นดอกที่ถ่ายดูเป็นดอกสีขาวๆแล้วก็ออกบานเย็นนะคะ อันนี้ผลเขานะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าไปอยู่แถบๆบ้านเองนะคะ ยังเก็บแล้วนะคะ เก็บเอาไปทำสกัดเป็นน้ำมันนี่แหละค่ะ น้ำมันกุหลาบป่าแต่อันนี้อยู่ข้างนอก ก็ไม่กล้าเก็บอะค่ะ เพราะว่าเขาจะมองแปลกๆอีกนะคะ <laughs> แต่จริงๆนะคะ มันน่าเก็บนะคะ เพราะอย่างนี่เห็นไหมคะคือ เยอะมากเลยนะคะ นู่นนะคะ เป็นรั้วเป็นแนวเลยนะคะนู่นเลยนะคะ ออกเยอะมากเลยนะคะ เฮ้ยเห็นแล้วก็อยากเก็บนะคะ อย่าว่ากันนั้นกันนี้เลย รถยังไม่มาแน่เลยค่ะยังไม่ได้ยินเสียงฝั่งนู้น ใช่ค่ะรถยังไม่มาเราเลี้ยวซ้ายไปสถานีรถเมโทรกันดีกว่านะคะ จะถ่ายต้นสนทีไรก็ ไม่ค่อยสวยนะคะ คือเขาไม่เปลี่ยนสีเลยนะคะเห็นไหมคะยังสีเขียวอยู่ไม่เปลี่ยนสีเหมือนต้นไม้อื่นๆเลยนะคะ นั่นแหละค่ะแล้วก็ คน น่าจะเป็น สาวสาวจูงหมาหรือเปล่าคะยังไม่แน่ใจนะคะแต่ภายในเนี่ย คือแห้งนะคะไม่ได้ชุ่มชื่นเหมือนอย่างนี้นะคะที่เรามองเห็น เพราะว่าต้นสนเขาเยอะใช่ไหมคะแล้ว ยังไงล่ะคะที่ดินที่เห็นอยู่ข้างใต้ต้นสนนะคะเขาแห้งนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้ตอนเที่ยงครึ่งนะคะเราก็จะไปเที่ยวอีกแล้วนะคะเที่ยวที่ อะไรสักอย่างนี้แหละค่ะเรียกไม่ถูก ก็ออกไปแล้วค่ะจะไปขึ้นรถรางนะคะวันนี้อากาศเป็นอย่างนี้นะคะ ไปกันหมดห้องแล้วค่ะไม่รู้ครูไปไหนนะคะถ้าไม่มีตั๋วกันเข้ากันหมดแล้ว ค่ะแล้วเราก็ขึ้นรถมาแล้วนะคะ บางทีว่ารำคาญเพื่อนในห้องนะคะ นี่ค่ะเราจะไปเที่ยวกันนะคะ นั่งรถสาย2นะคะนี่แหละค่ะ ไปแล้วค่ะ นะคะ สาย2ไปหน่อยใหม่นะคะ โอ้ยเรามาถึงแล้วนะคะอันนี้ค่ะ Business College นะคะ ใหญ่มากเลยนะคะนี่นั่งรถมา3ป้ายนะคะ โอ้โห นี่นะคะวันนี้พามาเที่ยวเป็นสถานที่ที่แบบจัดงาน นิทรรศการเลยนะคะนี่ ห้องเอี้ยงแต่ว่ากันจะไม่มาหรอกคะนี่เมื่อกี้นี่งืดหลายนะคะ ครูไม่อยู่นี่จะลักไก่แบบให้
ใครอยากส่งก็ส่งไปที่ไม่ส่งให้หรอก
ไม่ต้องส่งให้นะคะ นี่นะคะขันว่าเขาให้ตั๋วเข้าชมนะคะนี่ นี่นะคะ เราก็
เอาปิตยาไล่ตา
นี่นะคะผู้คนเยอะนะคะ นี่ละค่ะ นี่นะคะค่ะแล้วนี่นะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ถ้าบ้านเราน่าจะเป็นไบเทคบางนานะคะคิดว่ามีอยู่2 ถึง 2วันที่3นะคะต้องโชว์ตั๋วแน่เลยนะคะยังคิดว่านี่ บ้านเราเปรียบเหมือนไบเทคบางนาไหม ถ้าเป็นไบเทคบางนาดีนะคะคือใหญ่มากเลยนะคะนี่ต้องหาตั๋วก่อนค่ะตั๋วเข้างาน นี่แหละค่ะบริเวณภายในนะคะตอนนี้กำลังพากันโหลดตั๋วอยู่นะคะ นี่นะคะ บรรดาเพื่อนๆแต่ละคนกำลังโหลดตั๋วอยู่นะคะ นี่นะคะไปได้เลยนะคะค่ะแล้วตอนนี้ก็กำลังพากันโหลดตั๋วกันเป็นการใหญ่เลยนะคะทั้งๆที่โหลดไว้แล้วนะคะแต่ลืมนะคะ ทุกคนก็มีนะคะ ไม่มีก็เข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่า ประตูไม่เปิดนะคะ ค่ะ แล้วเราก็เข้ามาในงานแล้วนะคะ เราก็จะไปแผนกที่1นะคะ เพราะว่าเรามีการบ้านอยู่2ข้อนี่แหละค่ะ ไปกันหมดยกห้องค่ะ แล้วลอกการบ้านส่งกันนะคะ ครูรู้ค่ะ ข้างล่างเป็นแผนกอะไรไม่รู้นะคะ แต่เราจะไปแผนกเหมือนแบบผู้สูงอายุนั่นแหละค่ะ เพราะเราต้องเรียนเกี่ยวกับผู้สูงอายุไงคะ คนเรียนก็สูงอายุนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ เดินกันไปค่ะ ห้องนี้อย่าให้หลงกันนะคะ ครูไม่มานี้ครูปล่อยนักเรียนตัดหางปล่อยวัดแล้วค่ะ ข้างล่างเป็นอะไรเอ่ยโอ้เป็นร้านอาหารนะคะนี่น่ากิน นี่ก็คือเดินเข้ามาภายในแล้วนะคะ มี ผู้คนให้ความสนใจเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็นี่แหละค่ะ ยังถ่ายได้ทีละหน่อยนะคะ เพราะต้องเดินดูด้วยแล้วก็ถ่ายรูปไปด้วย นี่นะคะ ก็จะต่อไปเลยค่ะเป็นที่ออกกำลังกายมือนะคะ ยา โยคุณตาดิคุณตา โย นี่นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ อันนี้เป็นหนังสือ อะไรที่น่าสนมากนะคะ หนังสือมือจิตไซรัสเลย ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่แผนกอโรมาใช่ไหมคะ จะเรียกว่าอโรมาไหม
เออ คือหมายถึงเรื่องการมีเพศสัมพันธ์เรื่อง
อ๋อ
เซ็ก
โอเคค่ะ ยังก็จะผิดเองค่ะ เพราะถ้าดูอุปกรณ์ตอนนั้นใช่เลยค่ะ โอเคค่ะ
ก็
อือฮึ ค่ะ แล้วตอนที่เพื่อนถามอยู่แผนกนี้ใช่ไหมคะยังก็จะทายไอ้นี่นะคะ นี่แหละค่ะ คนเยอะมากเลยนะคะ เมื่อกี้อยู่ไปแผนกมะเร็งนะคะ ข้าวเซลนะคะ หรือว่าเสื้อป่าของที่นี่แหละค่ะ ตอนนี้คืออะไรเอ่ย ตูนิสตาฮาลาวอยเนนอะไรคะนี่ยังก็อ่านไม่ออกหรอกค่ะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อ้าวแผนกนี้มีคนอยู่นะคะนี่ อันนี้อะไรมั่งก็ไม่รู้นะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นอานาโตเมียนะคะ ยังก็อยู่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ เพื่อนก็เดินไปจนเจอกระเป๋าจนได้นะคะ ว่าจะต้องทำยังไง อ๋อ นี่คือ physiotherapy ใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ physiotherapy
ข้อสองคือไปฟังการบรรยาย
โอเคเดี๋ยว ก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ได้ ถุงกันคนละถุงนะคะ3คน
เออ
อันไหนเอ่ยนะคะ นี่แหละค่ะ ทุกคนต้องได้ถุงหมดเลย ตอนนี้ก็กำลังหาไอ้ที่ครูให้มายังไม่ครบนะคะ ที่อยู่ address ที่ต้องไปตามหานะคะ
นี่ไงที่เราต้องมานั่งฟัง
ถูกก็เจโลกักซีไอ้เนี่ยเดี๋ยวตัวซานะคะ
Kohta ja sitten minä kaikki on tarvi istua ja kuuntele vähän mikä hän puhuu.
เดี๋ยว วันนี้ นะคะ
Joo, täällä.
คนเยอะเลยนะคะเนี่ย ค่ะ เราอยู่นี่2 ชั่วโมงเต็มเลยค่ะกำลังจะกลับแล้วค่ะ คือแต่ละคนนะคะ ได้ของกันเต็มที่กันเลยนะคะ3 ถุงนี่3 ถุง4 ถุงนี่ทั้งของกิน ดินสงดินสอสายห้อยที่แบบกุญแจบ้านนะคะ เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ ในปากก็ยังใช้ช็อกโกแลตอยู่กับนี่แหละค่ะ นี่ค่ะกำลังกลับบ้านถ่ายให้ดูนะคะ ค่ะและนี่ก็คือทางออกที่เพราะว่าเมื่อกี้ที่เรามาเราขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะแล้วไม่ลงมาข้างล่างอะค่ะเราขึ้นบันไดเลื่อนไป อันนี้คือเดินลงมาอย่างนี้นะคะนี่จะออกไปแล้วล่ะค่ะ ว่าแต่ว่าเราต้องฉันต้องรถสายเดิมใช่ไหมเนี่ยค่ะชีวิตนี้ โอเคค่ะ 59 ดีกว่าว่องไวปื๊ดๆนะคะ ค่ะนี่ก็คือออกมาภายนอกแล้วนะคะ อากาศคนละแบบเลยนะคะ แต่ก็ดีค่ะยังรู้สึกหนาวอยู่เหมือนเดิม Business นี่ใช่มหาลัยไหม
ใช่ก็ยังบอกว่าที่ผัวเก่าฉันมาเรียนที่นี่แหละ
อ๋อค่ะ เป็นมหาลัยนะคะเพิ่งเคยเจอนะคะตั้งแต่เรียนมาเนี่ยที่แบบเป็นในนี่ทุกที่เป็นจะจากโรงเรียนผู้ใหญ่อย่างเพราะเรามันเป็นโรงเรียนผู้ใหญ่นะคะไม่ใช่โรงเรียนแบบนี้
นี่แหละที่นี่แหละ